ไปกันหมดแล้ว
จะหมดเก่งมาก
เช็คเทป เช็คเทปผ่านแล้วถ่ายรูปหมู่นะ
เฮ้ยกูดิกูพูดเลยดิ
เก้าชุดอยู่ข้างล่างได้ไปเสียข้างล่างป่ะ
ข้างล่างตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ เอาเอาเอา ไอ้อย่ามาอย่ามาชึงนะ
ไม่ใช่ไม่ยากไอ้นี่ไม่มาแล้วเมื่อก่อนผมไม่อยากเขาเสียใจ บอกว่านะว่าไอ้นี่ คิดถึงหนู
คิดถึง
อะไรไม่ไม่ถ่ายเหรอ มีความสำคัญนะเนี่ยอะไรอ่ะฉันไม่พูดนะ
โอ้โปรดิวเซอร์ค่ะ ยิ้มเป็น หลังจากที่ หลังจากที่นางหัวหัวงอกอยู่แปดเดือน
วิวว่าวิว
วิว
เออไม่บอกไม่ถูกว่าดีใจหรือ
ดีใจหรือหรืออะไร
หรืออะไร
อะไรก็ดีใจปนกันนะคะ
หรือโล่งหรืออะไรใช่ไหมคะพี่แอ๊
ใช่ค่ะแต่พอจะไปจริงแล้วก็ใจหายค่ะ รู้สึกว่า เอ่อผูกพันบากบั่นตากต่ำกันมาสิบเดือน ทุกๆสภาวะร้อนหนาวภูเขาห้วยไปหมดเลยค่ะสวยๆก็มีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะโปรดิวเซอร์ค่ะ
ยิ้มถึงไม่ลงเลย
ถ่ายรูปหมู่
จบแล้วนะครับ
เป็นไงคะแบกก้า
ดีใจครับ ก็ระหว่างดีใจกับเสียใจนี่มันอยู่ในเวลาเดียวกันเลย เสียใจที่ว่า เราไม่ได้เจอ อาจจะไม่ได้เจอร่วมทีมงาน
nadech เป็นไงเอากอดพี่แอ๊กกอดพี่แอ๊ก
ได้กอดพระเอกหนึ่งที
โอเคแล้ว
นี่ครับ พี่แอ๊ะของเรา
ครับผม
ถ้าไม่ได้พี่แอ๊ะ เราก็จะไม่มีเรื่องนี้หนึ่ง หนึ่งสองเอ้
ไปแล้ว
ถ่ายรูปกันบ๊ายบาย
มาแล้วมาถ่ายรูป
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว
ชอบบีบตูดอ่ะ ชอบจับตูดอ่ะ
แล้ว
ยังไม่เคยจับของพี่แหม่ม
ทีมงานด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปหมู่ก่อน
ถ่ายรูปใส่ไอโฟนด้วย
จับกันได้ของ
คนนี้ไม่คนนี้เนี่ยไม่จับเลยแค่แขน เร็วเร็วมามามา
มาเลย ไทย แดงมาเลยเร็ว ไทย
เร็วเร็วหน่อยเร็ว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 
ถ่ายรูปกัน หมดยังหมดยังโอเค
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สาย ตื่นมาก็ร้องเพลงถึงเธอ ท่องเอาไว้แต่โน้ต